ไม่ ไม่ไหล ให้ลูกค้าเบิ่งสักก่อน ลมเหรอลม ลมโต้นขนาดเลย ลมฝ่าลมดำฮะ ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณช่อง YouTube นะคะที่มีพื้นที่ให้จุ๋มนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้จุ๋มจะมาสี่เล่มนะคะแต่มาโชว์เล่มหนึ่งนะลูกค้า นะคะ เอาเล่มโชว์ เหล็กแหนบตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดน้ำมันต่างสุดของช่างนะคะ อ่ะเล่มโชว์ให้เบิ่งก่อน ลูกค้านะคะ ทองเหลืองรอบด้านเป็นงานสั่งค่ะแต่เอามาโชว์นะคะ สองช่างนะคะ ช่างที่สามคือเก็บงาน <laughs> เป็นสาม นะคะ ใบมีดจะอีกช่างอีกคนนะคะแต่ทำฝักอีกคนนะคะแล้วหาไม้อีกคน นะคะ นี่ค่ะ เราเก็บงานนะคะสิบสองนิ้วนะคะให้โชว์ก่อนโชว์ให้ดูก่อน สิบสองนิ้วค่ะ โชว์ละ ขายแบบนี้ นะคะ ด้ามฝักไม้มงคลนะคะน้องยุงนะคะหมุดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ มาเชเต้ มาเชเต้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  มาเชเต้นะคะจุดไปขัดมา คัดเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวจะไปส่งนะคะ อย่าให้อ่านตัดไปลมเลย อ่าอ๋อเดี๋ยวมันสิคิดบ่ถึก ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบครึ่งนะคะ สิบจุดห้านะคะ ความกว้างจะอยู่ที่สอง สองจุดสาม ฮะมันบอกเลยเดี๋ยว นั่นแหละ สองจุดสาม นะคะ สันหนาห้ามิลนะคะ ด้ามนะด้าม ด้ามจะ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ พอดี มาพร้อมฝักนะคะ คมโบราณนะคะ คมตรงนะคะ บ่บ่โคตรบ่เบี้ยวบ่งอนะ นะ พร้อมฝัก สองพันบาทนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยมาเล่มที่สอง ไม่มีฝักนะคะโบวี่นะคะกาบนะคะหมุดมือเสกที่เราเชือกครบนะคะ จุดไปขัดเงามาแล้วก็ทำเป็นลายด้านๆเนี่ยนะคะเนี่ย นะคะ เงาบอกเงามันขึ้นอยู่กับการคัดที่ช่างขัดมานะถ้า ถ้าช่างขัดมาแบบเนียนแน่จุกกับสิขัดเงาเงาก็นี่นะคะ หมุดมือเสกที่เราเชือกครบ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดแปด นะคะแปดถึงแปดหรือเก้าประมาณนี้แหละ นั่นแหละ แปดอะ สิบจุดแปด นะคะ ความยาว สิบจุดแปด ความกว้างกว้างสุดจะอยู่ที่ สองจุด สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนา สันหนาหกมิลนะคะ ไม่มีฝัก หนึ่งสองเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่สามพร้อมซองหนังนะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะหนังวัวแท้นะคะ อัดลายจระเข้นะคะสีน้ำตาลอ่อน คัตติ้งน้อย ทิ้งผิวไฟนะคะเหล็กแหนบตีรอนขึ้นรูปนะคะ เห็นไหมจุ่มไปคัดมาเนี่ย ตามความละเอียดละเอียดของไม้เอของ เหล็กนั่นนะคะ หมุนเสียที่เราเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก สันหนาสามมิลนะคะด้ามจะ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ หนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเริ่มเลยบันนี้ให้ โบวี่ไปคัดมาเรียบร้อย ไม่มีฝักนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สันหนาสามมิลนะคะด้ามจะห้านิ้วนะคะ เราไปฟักอะไปเก้าร้อยเก้าสิบอารมณ์ส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะสินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ นะ ไปเฮ็ดเวียกอันอื่นก่อน เพราะประเด็นลงละหลายมือก็เลยลงนะคะ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจุ๋มมิสวัสดีค่ะบ๊ายบาย